สิ่งที่เห็นนี้คือสเต็ปมอเตอร์นะครับคุณผู้ชมทำงานด้วยระบบแม่เหล็กหมุนตัดขดลวด และถ้าเราหมุนมันมันก็จะเกิดพลังงานไฟฟ้า เอ ซี หรือไฟฟ้ากระแสสลับครับคุณผู้ชม ส่วนนี้คือ ดี ซี มอเตอร์ครับทำงานด้วยระบบขดลวดหมุนตัดแม่เหล็ก และต้องใช้แรงดัน ดี ซี กระแสตรงในการทำงานครับคุณผู้ชม มีหลายท่านที่อยากรู้ว่าถ้าเรานำมอเตอร์ ดี ซี กระแสตรงมาฉุดให้สเต็ปมอเตอร์หมุนเพื่อจะสร้างเป็นพลังงานหมุนเวียนจะสามารถทำงานได้จริงไหมตามคลิปต่างชาติที่เราเคยดูมานะครับผมจะไม่บอกคุณผู้ชมนะครับว่ามันสามารถทำงานได้จริงหรือไม่แต่ผมอยากให้คุณผู้ชมดูและทำการทดลองไปพร้อมกับผมครับผมใช้ท่อยางจับแกนหมุนของมอเตอร์ทั้งสองตัวนะครับมอเตอร์กระแสตรงมีหน้าที่ฉุดสเต็ปมอเตอร์ครับผมใช้แบตเตอรี่ขนาด สามจุดเจ็ด โวลต์ก้อนเดียวป้อนที่มอเตอร์กระแสตรงทำให้สเต็ปมอเตอร์สามารถสร้างแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับได้ถึง ห้าสิบ โวลต์ครับและสิ่งที่หลายท่านคิดก็คือถ้านำแรงดันที่ได้จากสเต็ปมอเตอร์มาแปลงให้เป็นแรงดันกระแสตรงเพื่อที่จะไปเลี้ยงมอเตอร์กระแสตรงตัวนี้จะสามารถทำให้พลังงานถูกใช้หมุนเวียนตลอดโดยไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ได้หรือไม่เรามาดูกันครับผมใช้ไดโอด bridge เพื่อแปลงไฟกระแสสลับให้เป็นกระแสตรงไปเลี้ยง ดี ซี มอเตอร์ครับจากนั้นจ้ำขั้วบวกขั้วลบเข้ามอเตอร์กระแสตรงและใช้ไฟจากแบตเตอรี่ในการสตาร์ทครั้งแรกครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมมันไม่สามารถที่จะเป็นอย่างที่เราคิดได้เลยนะครับก็เพราะว่ามอเตอร์ที่เป็นกำลังหลักในการหมุนหรือที่เราเรียกว่ากระแสนั่นเองแหละครับคุณผู้ชมสเต็ปมอเตอร์สร้างแรงดันที่สูงก็จริงแต่กระแสจะน้อยมากนะครับคุณผู้ชมแต่ถึงเราจะสามารถสร้างกระแสได้เยอะก็ไม่สามารถที่จะเป็นพลังงานหมุนเวียนได้อยู่ดีครับคุณผู้ชมเพราะว่ากำลังที่ถูกสร้างขึ้นจะถูกใช้งานอยู่ตลอดเวลาต่อให้มันจะหมุนได้นานแค่ไหนมันก็ต้องมีช่วงที่หยุดอยู่ดีครับคุณผู้ชมถึงแม้มันไม่สามารถจะทำงานได้คลิปต่อไปผมมีเทคนิคดีๆมาเสนอให้คุณผู้ชมนะครับ